ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องของ พีเราพลมีเดียนะครับ วันนี้เราจะมา พูดเกี่ยวกับเรื่อง การรับเงิน YouTube กันหน่อยนะครับ ก็คือประมาณนี้กันเลย นะว่าควรใช้บัญชีธนาคารไหนรับเงิน YouTube นะครับ ก็คือตอนเนี้ยธนาคารของผมมีเต็มรูปแบบเลย นะเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะใหม่ นะตอนนี้ดูครับ ตอนนี้ผมเปิดบัญชีมาตั้งหลายเล่มนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 นะครับ ตอนนี้มีตั้ง 4 เล่มเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคไหม แต่ของผมมีตั้ง 5 เล่มนะครับ 5 เล่ม มีกรุงไทยด้วยนะครับ โอเคไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดออนไลน์นะครับ แต่ว่า ในการใช้สมุดตัวนี้นะครับ มาอันดับที่ 1 กันหน่อยนะครับ ก็คือ ในการรับเงินนะครับกสิกรเนี่ย ในการรับเงิน YouTube นะครับกสิกรนะการรับเงิน YouTube นะครับ การรับเงิน YouTube นะก็คือจะมานี้นะครับ กสิกรรับเงิน YouTube นะครับ ก็คือ รับเงิน YouTube ใช่ไหม รับเงิน YouTube มันจะหักภาษีก็จะประมาณ ถึงประมาณ 900 บาทนะครับ 900 บาท 400 ถึง 900 แล้วก็ 1,000 บาทนะครับ มันจะหัก 24% ไปเลยนะครับ แพงมาก อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้ อันนี้ไม่เหมาะนะครับ แต่มาใช้ของไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์น่าจะหักประมาณ 300 บาทนะครับ โอเคไหม มาใช้ของ SCB นะครับ จะเป็นสมุด e-passbook ตัวนี้ แต่ว่าเราต้องมีสมุดตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ที่เราใช้นะครับ โอเคไหม แต่ธนาคารกรุงไทยเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้ มันหักภาษีเยอะนะครับ รับเงิน YouTube เนี่ย มันหักภาษีเยอะแน่นอนนะครับ หักภาษีเยอะ แล้วก็กินภาษีเยอะประมาณ 900 บาทนะครับ มันกินตั้ง 900 นะ โอเคไหม ไม่แนะนำให้ใช้ ให้ใช้ตัวนี้ 300 บาท มันกินน้อยมาก นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะกินตั้ง 300 นะ มันจะหักตั้ง 300 บาทนะครับ มันจะถูกกว่าตัวนี้นะครับ โอเคไหม เชื่อผมนะครับ ให้ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ใช้ TTB รับเงินนะครับ รับเงินจาก YouTube นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นเพื่อใช้นะครับ เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะเก่า นะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นของ TMB นะครับ TMB กับ TTB เนี่ยมันจะเป็นรวมกันกับธนาคารที่เป็นธนาคารหนึ่งนะครับที่มันจะเป็นรวมกันกับ TTB รวมกันกับ TMB ธนชาตินะครับ TMB กับ TTB เนี่ย ก็เป็น TTB ธนชาตินั่นเองนะครับก็คือก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ที่ผมไปดูใน Google มันจะเป็นสมุดบัญชีเพื่อใช้ กับเพื่อออมนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับต่อมาอีกธนาคารหนึ่งธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงเทพของผมเนี่ย อันนี้ของแม่ผมนั่นเองนะครับ เปิดนานแล้วนะครับเปิดค่อนข้างหลายปี10กว่าปีนะ เปิดตั้งแต่7ปีนะนะครับท่านผู้ชม เปิดตั้งแต่6ปีนะครับ นานแล้วนะครับ ก็คือ นี่ครับเห็นไหมครับ อันเนี้ยแบบเก่านะครับ เล่มแบบเก่านะครับเลขบัญชีเนี่ยค่อนข้างที่จะสวย นะครับ ก็คือ ค่อนข้างที่เก่ามากนะครับแต่ว่ารับเงิน YouTube นะครับ ก็คือ เอาไว้ใช้รับเงิน YouTube นะครับ จะหักตั้ง300นะครับแต่ไม่กินภาษีตั้ง900นะ มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ แต่ว่า400นะครับท่านผู้ชม อันนี้400นะครับ อันนี้400นะครับ อันนี้หักตั้ง900นะ โอเคไหม ตามนี้แต่กรุงไทยหักตั้ง900นะครับ ถ้าเป็นธนาคารอื่นหักตั้ง900นะครับมันจะกินเยอะนั่นเองนะครับหักตั้ง300นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ หักตั้ง900ไม่ให้ใช้นะครับโอเคไหม ตามนี้กันเลยนะครับของผมใช้กสิกรหักตั้ง900ของผมใช้ไทยพาณิชย์หักตั้ง300นะครับ ก็ตามนี้กันเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ